วันนี้เรามาทำข้าวต้มปลากระพงกันนะครับ เริ่มจากต้มข้าวก่อนนะใช้ข้าวกล้องเนี่ยมาต้ม แล้วก็ทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มก็มีขิงซอย เอากระเทียมมาซอย เล็กๆนะแล้วก็พริกเนี่ยใช้พริกจินดาก็ได้ไม่เผ็ดมาก แล้วก็มา มารวมกันนะใส่ถ้วยนะใช้ เต้าเจี้ยวนะสักสักสามช้อนหนึ่งหมดนี้ น้ำตาลสักหนึ่งช้อนน้ำตาลนี่ผมใช้น้ำตาลจากน้ำตาลปิ๊บอะไรก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้ถ้าไม่มี บีบมะนาวสักหนึ่งลูกหรือว่าลูกครึ่งเลยนะ ดูที่น้ำมันหน่อยแล้วก็ เติมน้ำสุก น้ำต้มเลยสักหนึ่งช้อนดูให้มัน ข้นพอดี ปลาวันนี้เราจะใช้ปลากระพงนะต้องเป็นซื้อมาตัวใหญ่นะครับซื้อมาเป็นชิ้นแล้วก็มาหั่น ชิ้นใหญ่ๆเวลาทานมันจะได้อร่อย ไม่เหมือนที่เราไปซื้อที่ ร้านนะเขาหั่นบางๆ เราใช้กระดูกปลานะมาต้มน้ำซุปด้วยแล้วก็มาเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมพักไว้ก่อนครับ อันนี้ไว้ใช้โรยหน้าเวลาทานนะครับ เราก็ต้มน้ำซุปเราก็เอากระดูกปลาหรือว่า ส่วนกระดูกปลาได้มาต้มเอาใส่พริกไทยดำ กระเทียม ข่า รากผักชี เกลือ แค่นี้ครับเอากระดูกปลาเนี่ยไปต้มเป็นน้ำซุปต้มไป สัก ครู่หนึ่ง พักหนึ่งช้อนฟองทิ้งสักหน่อยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลไปสักครึ่งช้อน มาดูเดือด ได้ได้ที่ก็ใส่เนื้อปลาลงไปต้มนะครับ เราก็ต้มพอสุก ต้มพอสุก ดู อย่าให้มันเละมากนะ กดกดลงไปให้จมหน่อย ก็มันช้อนฟองทิ้งซะ แกะเอาเสร็จแล้วนะแต่ว่าดูแล้วขั้นตอนมันอาจจะจะเยอะไปนิดนึงครับเราก็ใช้ข้าวต้มที่เราต้มแล้วนะข้าวกล้องนะต้มแล้วอร่อยนะครับมันดีต่อสุขภาพด้วย เราเราเราก็ตัก เนื้อปลาครับน้ำซุปมาน้ำซุปนี่ไม่ไม่คาวนะครับ ที่ร้านเขาก็ใช้น้ำซุปเหมือนกันนะครับเห็นชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยแล้วเราทำทานเองเนี่ย แล้วก็โรยพวกนี้ตั้งฉ่ายกระเทียมเจียวต้นหอมผักชี นี่นะครับ หอมน่าทานทีเดียวครับ เราก็ทาน คู่กับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มที่เราทำไว้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ครับ ว่างๆลองทำทานครับได้เนื้อปลาเต็มๆอร่อย